สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ว่าปทุมสละเงินเดือนสามเดือนช่วยโควิดประชาชนวันที่แปดกรกฎาคมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานีแจ้งข่าวว่านายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสละเงินเดือนสามเดือนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีที่ลำบากช่วงโควิดโดยหากมีความเดือดร้อนให้แจ้งสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สำหรับผู้ว่าชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมท่านเป็นผู้ว่าคนดังที่ในโลกออนไลน์ให้ความจดจำถึงความติดดินตั้งแต่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเลยต่อมาท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีคนที่ห้าสิบแปดอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ